ช่วยป้าดึง ปลาเล็ก เฮ้ย เจ้า
ยังไม่ตอดเลยอุ้ยอะไรวะน่า อะไรเสียงปังวะน่า
มันเหมือนเหยื่อหมดป่ะมันนิ่งอย่างนั้น อันนี้น่าจะมีหวังนะ
ตอดอีกแล้วเอาไม่ตอดอีกแล้ว เอาแล้วครับเอาแล้วครับโดนแล้วครับโดนแล้วครับปลาเล็ก
โอ้ยช่วยป้าดึง
ปลาเล็ก
เฮ้ยจับเอาผ้าจับ ได้แล้วได้แล้ว
ได้ปลาแรด ได้ไหมได้จับช็อตเด็ดไหม
โอ้ย2 โลได้ไหม
โอ้ยช้อนไม่ขึ้นอ่ะ
2 โลได้
เดี๋ยวอีกตัว
ปลาเล็ก
โอ้ยค่อยๆเดี๋ยวมันตาย ต้องไปปล่อยก่อนไหม